ทู แต่ว่าบอกเลยเด้อค่ะว่าเมนูนี่กินง่ายๆจ้ะ ไป มื้อนี้ก็สิคั่วหอมกระเทียมเนาะค่ะเฮ็ด น้ำพริก ปลาทูผัด นะคะ วิธีทำหอมกระเทียมก็สิใส่หลายแหน่จักหน่อยเด้อค่ะหอมกระเทียมก็สิคั่วก่อนเราค่อยมาใส่พริกทีหลังพริกแห้งเด้อจ้ะ ให้หอมกระเทียมสุกก่อนค่อยว่า เรามาใส่พริกแห้งกัน หอมกระเทียมก็ได้ขนาดนี้เนาะค่ะก็คือสิสุกอะค่ะ อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ พริกแห้งลงไปคั่ว คั่วนำกันนะคะ คั่วนำกันถ้าว่าเราใส่พริกแห้งลงไปพร้อมกันน่ะเพิ่นพริกแห้งเพิ่นสิสุกก่อนนะเพิ่นสิแบบว่าเพิ่นสิได้เพิ่นสิไหม้ก่อน เราต้อง เบิ่งวิธีเราเฮ็ดเนาะ อ่าความหอมกระเทียมเพิ่นสุกแล้วประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ใส่พริกลงไปเด้อจ้ะ คั่วไปค่ะ ประมาณนี้นะคะคั่วพริกหอมกระเทียมให้มันหอมๆเด้อจ้ะ น้ำพริกเรานะคันแม่นเราเฮ็ดเองกับมือนี่แซ่บจั่งใดก็แซ่บวัตถุดิบเราทำเองนะคะ น้ำพริกปลาทูปลาร้าผัดเด้อจ้ะเราก็มาเบิ่งขั้นตอนกันต่อไปเนี่ยขั้นตอนคั่วพริกแล้วล่ะค่ะหอมสุกมันหอมพริกหอมพริกสุก ได้ละค่ะ ตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยเด้อค่ะ ตำให้ละเอียดเลยเราค่อยมา เอาปลาทูทอดตำใส่ มาเบิ่งขั้นตอนกันต่อไป ปลาทูค่ะ ปลาทูโขลกเลยค่ะ โขลกรวมเลยนะคะลืม วิธีทำน้ำพริกอันนี้วิธีผัดแล้วนะคะปลาทูน้ำพริกปลาทู เอาลงไปผัด เอาลงไปผัดนะจ๊ะ มันสิได้กินด้นๆนะจ๊ะ มันหอมนำเนี่ยค่ะ ปรุงนะคะพี่วันจะใส่น้ำปลาร้าที่พี่วันต้มเองไปเมื่อวาน อ่านะคะไม่ต้องใส่เยอะมันสิเข้มหลายนะ ใส่พอดีเพราะปลาทูมันเค็มอยู่แล้วผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้หอม หอมแห้งนะจ๊ะ ใส่แค่น้ำปลาร้าเด้อจ้ะ อร่อยแล้ว แล้วล่ะค่ะ มันแห้งพอ เอาประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ บ่ต้องใส่หยังแซ่บแล้วค่ะ แล้วก็แล้วแล้วก็มากินเบิ่งเนาะค่ะ แล้วแล้วเด้อค่ะนี่ น้ำพริกปลาทูปลาร้าผัด กินค่ะ น้ำพริกปลาทูผัด น้ำพริกปลาร้าปลาทูผัด พี่วันเฮ็ดบ่เค็มเด้อจ้ะ ไปได้ไอเดียมาจากบ้านหมู่เพิ่น เพิ่นเฮ็ด เพิ่นซื้อมาเนาะ มาที่นี่ข้อยก็ลองกินเบิ่ง เค็มเค็มเนาะ ก็เลยแบบว่า อ่ะ มาเฮ็ดกิน มาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งกันนะ บอก แต่ว่าบอกเลยเด้อค่ะว่าเมนูเนี่ยแซ่บแฮงเด้อค่ะ แซ่บแล้วก็ใส่ไข่นำมีผัก มีผักหลายๆอย่างไข่ กินกับไข่ต้ม <laughs> กินง่ายๆจ้ะ ไปไปซื้อปลาทูมาแล้วก็เอามาเฮ็ด เอามาเฮ็ด เอามาเฮ็ดมี มี อ่า มีคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะ มีวิธีทำให้เบิ่งเด้อ อืม มา อืม แปลกบ่พี่ว่านแปลกบ่ แปลกไปบ่ มาค่ะ แซ่บๆนำกัน อืม อืมหมักเนื้ออืมมะเขือมะม่วงเนาะอืมแจ่วอืมอืมอืมปลาเผา <laughs> กินกับข้าวเด้ออืมผู้ใดเนาะเบิ่งวิธีแล้วก็ไปเฮ็ดหัวพริกตำตำแล้วก็เอาไปผัดแซ่บมันได้กินโดนนำอืมอืม อืม อืมลาบบักกอก มันไม่หมองว่า อืม บักพริก ตำมาแล้ว หิวข้าวแห้งเนาะ